ยนตร์ค่ะ
เชื่อว่าแต่ละคนน่าจะมีแบบการ์ตูนดิสนีย์อยู่ในดวงใจกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่และนี่จะเป็นเรื่องใหม่แน่นอนเนาะที่อยู่ในดวงใจทุกคน
ใช่ครับ
กับอย่างสองกับเรื่องนี้ครับครบรอบ100 ปีเป็นยังไงบ้างเรื่องของการพากย์แล้วก็เรื่องของเพลงต่างๆเป็นยังไงบ้างพี่ตู่ก่อน
ผม พากย์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแหละครับแล้ว ค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วก็ จริงๆผมว่ายากกว่า part ของผมก็คือ part ของอิงซึ่งต้องร้องเพลงเยอะมากเป็นภาพยนตร์ดิสนีย์ที่ เรียกว่าเป็น musical เลยแหละมันมีเพลงเยอะมากแล้วเพลงเพราะๆทุกเพลงเลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องที่แบบสำคัญมากๆแล้วก็พิเศษมากๆคือผู้กำกับเรื่องนี้ก็คือเป็นคนไทยค่ะเป็นพี่ฝนวีระสุนทรนะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยแล้วก็คนไทยคนแรกเลยที่เป็นคนไทยกำกับในภาพยนตร์ดิสนีย์
ใช่
จริงๆถ้าให้เปรียบแต่ละท่านอยากเป็นตัวละครไหนในดิสนีย์
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
ถ้าเกิดเลือกได้คนละหนึ่งตัว
พี่ตู่บอกเป็นสโนไวท์นี่กรี๊ดเลยนะครับ
บอกใครนะ
เป็นสโนไวท์
พี่ยาก่อนพี่ยาอยาก
พี่ยาอยากเป็นตัวไหน
รายาค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นรายา
เพราะว่ารายาเขาคือ representation คนแรกของ Southeast Asian girls
อืม
รู้สึกว่าเราแบบ relate ได้มากๆ แล้วก็เรื่องราวมันทั้งสนุก มีทั้ง action ซึ่งรู้สึกว่าตรงกับตัวเราค่ะ
พี่อิง
ค่ะของอิงก็ต้องเป็นอาชาค่ะก็เป็นตัวที่พากย์เลย ซึ่งอาชาเนี่ยอิงเชื่อว่าหลายๆคนที่มาดูนะคะถ้าเกิดได้ดูเนี่ยก็จะต้องรู้สึกว่า relate กับตัวเราอะอย่างอิงเองก็รู้สึกว่าเป็นคนมีความฝันใช่ไหมเราเคยมีความฝันแบบอยากเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยเราก็คือทำความฝันของเราแล้วก็แบบตั้งใจทำทุกวันอะแล้วเหมือนมันแบบ impact กับเรามากเลยเรื่องนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังที่เราแบบฝันในทุกวัน
เฮ้ยตอบดี
พี่ตู่
ครับผมดูง่อยไปเลยครับผมอยากเป็นอลาดินครับ
อ่า
ครับผม
โอ้ใช่เลย
เหตุผลก็คืออยากมีตะเกียงแล้วก็อยากขี่พรมเหาะเท่านั้นเองครับ
ได้
ครับได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
พี่เฟิร์น
อยากเป็นโอลาฟค่ะแต่พี่อาร์มเป็นไปแล้วไม่ให้เป็น
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ความฝันเขาคืออยากร้องเพลง
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดหรอ
มันร้องไม่ได้
โอเคโอเค
อยากเป็นโอลาฟสนุกสนานแบบอยู่ตรงไหนกันละลายมีความสุขกับทุกที่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมู่หลานก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจค่ะแต่ถ้าเอาเล่นๆเป็นตรงตัวเองนะอยากเป็นโอลาฟ
พี่ตู่กับอิงฝากแล้วกันค่ะเรื่องนี้ให้ติดตาม
ครับก็ฝากเรื่อง Disney's Wish ความมหัศจรรย์ด้วยนะครับ เข้าโรงภาพยนตร์แล้ววันที่ 23 สามารถจองตั๋วกันได้ล่วงหน้าครับแล้วก็
ค่ะแล้วก็ห้ามพลาดค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นผู้กำกับคนไทยคนแรกค่ะที่ได้กำกับภาพยนตร์ของดิสนีย์เลยนะคะอิงก็รู้สึกว่าจริงๆเราเห็นพี่ฝนแล้วเราก็ได้รู้จักได้คุยเนาะเรารู้สึกว่าแบบพี่ฝนเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของที่คนที่มีพลังความฝันนะแล้ววันนี้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาฝันจริงๆอะค่ะก็อยากให้ทุกคนชาวไทยแบบลองไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะจะได้มีความฝันแล้วก็แบบทำตามความฝันของเรา
และด้วยความที่ดิสนีย์เขาฉลอง100 ปีด้วยเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าความพิเศษหลาย ๆ อย่างมันรวมอยู่ในเรื่องนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยสำหรับแฟนดิสนีย์ทุกคนนะครับ
ค่ะ
เย้
นะคะ อ่ะ มา insert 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 ให้ insert
insert ก่อน
คือ
เขินที่สุด
อยากถามว่าต้องสัม ถ้าเกิดเรื่องส่วนตัวก็ต้องยืนกันอย่างนี้ใช่ไหม
เราต้องยืนกันอย่างนี้
เราแยกกันก็ได้มั้งครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
แยกก่อนก็ได้ไหม
ได้
ทุกคนโอเคไหมถ้าจะแยก
รอ
ได้
เพราะว่า
มีอะไร เราไม่มีอะไร
สี่คนกล้องนี้ก่อน
โอเคแต่ถอยหลังคนแรก
ได้สี่คนกล้องนี้นะ
ได้
นะคะ
วันนี้ไปไหน
พี่ย่ากล้องนี้ค่ะ โอเค
ค่ะ